คำเตือนการสปอยการ์ตูนเรื่องนี้อาจมีคำพูดที่รุนแรงและไม่เหมาะสมควรพิจารณากันเอาเอง ขอบคุณครับ ไปชมการ์ตูนกันเลยวัยรุ่น ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมาที่สหรัฐอเมริกา ก็ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะรู้เรื่องแล้วนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นบนเกาะที่เป็นรูปฝ่ามือ ผู้ชายคนนี้เขาก็คือท่านประธานาธิบดีของประเทศนี้นี่แหละครับ แล้วอยู่ๆก็เกิดเหตุไฟฉุกเฉินดังขึ้นมาครับ แล้วก็มีคนเดินเข้าประตูมา แล้วท่านประธานาธิบดีก็ได้หันมาถามครับว่านายเป็นใครอ่ะ ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเป็นสภาผู้แทนราษฎรครับ มาจากเกาหลี ชื่อว่าปาร์คมูจินครับ ภาพก็ได้ตัดมาที่กรรมการ2คนนี้กำลังนั่งคุยกันครับ แล้วก็หันไปมองที่ทัวร์นาเมนต์ก็ได้พูดคุยกันครับว่า32คนสุดท้ายนี่หน้ามันครับ แล้วก็ได้ตัดภาพมาที่จินโมริกับหญิงแว่นครับ นักดาบของเรา ทั้ง3คนก็ได้พูดคุยกันครับ แต่บังเอิญว่าทางกลับบ้านนี่ทางเดียวกันของทั้ง3คนเลยครับ นายโมริก็ได้พูดขึ้นมาครับว่าที่มาแข่งขันนี่ก็เพราะว่าอยากแข็งแกร่งขึ้นครับ แล้วอีกอย่างครับ นายโมรินี่เคยไปท้ากรรมการมาแล้ว แต่ก็แพ้หมดรูปไม่เป็นท่าครับ แล้วโมริก็ได้ถามเดวิดครับว่าทำไมถึงมาแข่งครับ เดวิดก็เลยบอกว่าฉันอยากได้เงินยังไงล่ะ แต่ลึกๆแล้วเหมือนเขามีแผลใจครับ อยากหาเงินมารักษาคนคนหนึ่ง ส่วนสาวแว่นนี่จะสร้างโรงฝึกขึ้นมาใหม่นะครับ ความฝันของสาวไม่ทันไรนะครับ โมริก็ได้เอาดาบของมิระมาเล่นครับ และได้ทำการแย่งกันครับ ดาบได้กระเด็นตกลงไปในน้ำครับ แล้วเหมือนมิระจะไม่เล่นด้วยครับ ตบเข้าไปที่หน้าของจินโมริอย่างแรง แล้วหลังจากนั้นมิระก็ลงไปหาดาบที่แม่น้ำครับ แล้วมิระก็ได้นึกถึงคำที่พ่อสอนว่าอย่าให้เพลงดาบหายไปเด็ดขาด ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆครับที่ทำสวยทำเล็บแต่มิระไม่ได้ทำครับกลับกันเลย แล้วจินโมริก็ได้มาครับมาส่องไฟให้ แล้วมิระก็ได้ขอโทษจินโมริครับ อยู่ๆพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ได้มาครับ โอ้โห มาสุดท้ายอีกแล้ว แล้วทั้ง3คนก็ได้ช่วยกันหาครับ เอ๊ะจัดจาตัดภาพมาอีกวันหนึ่งครับ มาอยู่ที่สนามแข่งขันครับ The God of High School คนดูนินแน่นนะครับ โอ้โห เพื่อมาดูมวยไทเก๊ก หยอกหยอก พิธีกรก็คนเดิมครับ ผู้เข้าแข่งขันนี่สุดยอดจริงๆ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกเขาก็คือโก กัมโด ตัดภาพมาห้องผู้เข้าแข่งขันครับ เขากำลังวอร์มกันเลยทุกคน ผู้หญิงนี้คนนี้เขาก็ได้ออกกำลังกายครับ ส่วนหนุ่มแว่นกับอันนี้ก็ได้ทำกิจวัตรมีลายเช็ดดาบอ่าน อะไรสักอย่าง พระเอกของเรานอนไม่สนโลก ตัดภาพไปที่คู่แรกครับ ยูมิระและก็ฮันแดนซอ ทีเดียวจอดครับน้องๆ โคตรโหด คู่ต่อไปจินโมริปะทะ The Beast ครับ โอ้โห โอ้ยจ้ะไม่ต่างกันครับ หมัดเดียวครับ โอ้โห สายหมัดอยู่ คู่ต่อไปครับ ผู้หญิงสาวที่วอร์มตอนแรกเจอกันกับอะไรไม่รู้ มาถึงก็จับทุ่มครับ หัวลงดินครับท่าในมวยปั้มชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ มาถึงคู่ต่อไปครับ เดวิดปะทะ Yes Man โอ้โห ชื่อโคตรเท่ไอสัตว์ เด้งเชือกครับโอ้โหหมัดเดียวจอดวันพันแมนอีกแล้วควันฟุ้งเลยแล้วก็ได้ตัดภาพมาที่หนุ่มมวยไทยเก๊กครับเรียกจินโมริครับแล้วก็ขอบคุณจินโมริแบบผู้ดีมาก แล้วหนุ่มมวยไทยเก๊กได้ขึ้นเวทีมาเจอกับไอ้มือล้วงกระเป๋าในตอนที่แล้วครับแล้วก็ได้ซัดกันครับอย่างนัวเนียครับเป็นฝ่ายที่มวยไทยเก๊กได้เปรียบครับเตะหนุ่มไปกระเด็นไป จนกรรมการได้นับครับนับถอยหลังแล้ว ไอ้หนุ่มไทยเก๊กได้เตะอีกรอบครับไอ้หัวฟูนี่ได้เอามือกัน แล้วหลังจากนั้นหนุ่มไทยเก๊กก็ได้เสียเปรียบครับโดนไอ้หัวฟูเนี่ยมันซัดเอาอย่างข้างเดียวเลยครับตุบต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 ับผมนี่นึกว่าก๊อตครับโอ้โหมือเดียวแม่งโคตรโหด หลังจากนั้นหนุ่มไทยเก๊กก็ได้ลงไปนอนครับมันบอกว่าให้พูดตามที่มันบอกแต่หนุ่มไทยเก๊กไม่ยอมพูดครับจินโมริที่ได้เห็นอย่างนั้นก็โกรธครับ หลังจากนั้นจินโมริได้เปิดใบวาร์ปครับเตะเข้าไปที่ยอดหน้าเบาๆแล้วมันก็กระเด็นไปแล้วครับแล้วจินโมริก็บอกให้ลุกขึ้นฉันออมแรงไว้ แล้วก็โดดใส่กันครับเป็นฝ่ายที่จินโมริได้เปรียบครับถีบเข้าไปที่ปากกลายเป็นควันฟุ้งอีกแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยและหนุ่มหัวฟูก็ได้โกรธครับได้ถอดกางเกงที่หนักออก แล้วก็ตีกับจินโมริครับ จินโมริได้เป็นผู้ชนะครับกรรมการนี่อึ้งทุกคนครับงงไปเลยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแล้วผู้บริหารปาร์คมูจินได้ออกมาพูดครับว่าเราจะไม่ยกเลิกทัวร์นาเมนต์แล้วเราก็จะจัดต่อจบไปแล้วครับกับตอนที่2เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่3กันเลยครับผม มาต่อกันที่ณสถานที่แห่งหนึ่งครับมีแต่รูปปั้นครับน่ากลัวทั้งนั้น แล้วก็ได้มีเสียงจากวิทยุครับดังขึ้นว่าวันนี้เป็นวันที่2ของการแข่งขันแล้วดูเหมือนกับว่าที่นี่จะเป็นโบสถ์ครับเป็นเหมือนพวกลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ได้ตัดมาที่กรรมการที่กำลังประชุมอยู่ครับส่วนนายโมริเนี่ยชิวครับกำลังออกกำลังกายวอร์มความโหดเนี่ยตัดมาที่กรรมการเขาได้กำลังคุยกันครับจะตัดสินจินโมริแต่ ปาร์คบูมินนี่เหมือนจะรู้จักกับ ลูปู่ของจินโมริครับตัดมาที่การแข่งครับก็เหมือนว่าสนามนี่ยังจะสู้กันต่อนะครับเราไปดูคู่แรกกันเลย การต่อสู้ได้เป็นมาอย่างสูสีครับแต่สุดท้ายยูมิระก็เอาชนะไปได้แบบโหดร้ายด้วยการใช้ skill ไล่ดาบนะครับโอ้โหโหดจริงๆตัดภาพมาที่จินโมรินี่มีกรรมการแล้วก็ปาร์คมูจินมาหานะครับเข้ามาพูดคุยกับจินโมริว่าไม่อยากให้โดนตัดสิทธิ์ก็ให้มาสู้กับไอ้หัวเขียวเนี่ยครับ ว่าถ้าชนะก็ได้เข้าแข่งต่ออีกรอบหนึ่งนี่โมริก็ได้บอกว่าฉันน่ะอยากสู้กับไอ้ผมเหลืองๆไม่อยากสู้กับไอ้หนุ่มแว่นนะเพราะว่าโมริเคยแพ้ผมเหลืองมาแล้วครั้งหนึ่งก็อยากกลับไปล้างแค้นแต่ไอ้หนุ่มแว่นนี่ก็บอกว่าอย่าเรื่องมากเลยโมริก็บอกไม่เอาฉันไม่เอา โมลิก็เลยโดนนายแว่นซัดไปหมัดหนึ่งโมลิก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกขออีกทีได้เปล่าเก๋าจาด แล้วโมลิก็ได้ตอบตกลงครับว่าจะสู้ ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับได้มาเจอกับสาวแว่นแล้วก็ไอ้หนุ่มหล่อเขากำลังได้เว้าพื้นจินโมลิว่าทำไมมันโหดจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วจินโมริก็ได้วาร์ปมาอย่างไวครับพูดอะไรกันนะไม่ใช่ครับไอ้จินโมริได้พูดว่าฉันจะชนะการแข่งเพื่อกลับไปแข่งอีกครั้งหนึ่ง มิระก็เลยได้บอกจินโมริว่านายเนี่ยจะชิวไปแล้วนะ จินโมริก็เลยตอบกลับไปว่ามันเป็นคำสอนของปู่ฉันน่ะ ตัดมาที่นายปาร์คนะครับเลขาเขาก็ได้บอกว่าคุณเอาเจ้านั่นออกมาแล้วเหรอ ไหนผู้เฒ่าบอกว่ามันยังเร็วเกินไป แต่ถ้ามนุษย์ธรรมดากินมันเข้าไปไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสงสัยจริงๆตัดมาที่นายโมลี่เขาก็ได้มาถึงบ้านแล้วเขาก็ได้ผลไม้มาเขากำลังจะกินมันเข้าไปเขาก็ได้หยิบลูกพีชขึ้นมาเขาก็ได้กัดเข้าไปที่ลูกพีชหนึ่งคำ หลังจากนั้นจินโมลี่ก็ได้กระอักเลือดอย่างรุนแรง แล้วก็ได้ล้มลงไปนอนหลับ ที่เลือดอาบหน้า วันต่อมานายเดวิดก็ได้มาเยี่ยมคนคนหนึ่งที่โรงพยาบาล ดูเหมือนสองคนนี้จะเป็นพี่น้องกันแล้วที่เดวิดหาเงินก็น่าจะมารักษาคนนี้ แล้วนายเดวิดนี่ก็ได้ไปทำงานที่ร้านเกมร้านหนึ่งนะครับตามปกติ ก็ได้ทำงานเก็บขยะทำอะไรตามระเบียบของเขาแล้วเขาก็ได้โดนอันธพาลนะครับบูลลี่นะครับมาแกล้งมาทำอะไรเขา ตัดภาพมาที่สนามการแข่งขันครับมาถึงเวลาของฮานเดวิดได้มาต่อสู้กันแล้วก็ได้ skill เพื่อนพระเอกนะครับก็เลยชนะอีกแล้วสบายชิวๆ ตัดภาพมาที่จินโมลีที่กำลังนอนสลบสลายเลือดอาบอยู่ก็ได้ฝันครับนึกถึงอดีตหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มันเป็นภาพในอดีตนะครับเป็นภาพโบราณบุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บวับไฟกระพริบวิบวิบบุ๊บวับอะไรก็ไม่รู้นะครับงงมากเลยผมดูผมยังงงเลยแล้วตัดภาพมาอีกทีนึงนายโมลีก็ได้วิ่งมาที่สนามครับโอ้โหตื่นมาแล้วก็วิ่งมาเลยกฎของการแข่งขันก็คือถ้ากรรมการล้มก็จะชนะนะครับแค่ล้มก็ชนะแล้วนายโมลี่ก็เลยบอกว่าถอดแว่นหน่อยสิแล้วก็ใช้ skill ครับโอ้โหผลักหน้าอกนิดหน่อยต่อขาเล็กๆน้อยๆล้มลงไปนอนครับนายโมลี่ก็เลยได้ยืนมองแบบชิวๆไอ้กรรมการนั้นก็หัวร้อนครับโอ้โหก็ได้ระเบิดพลังออกมาครับปลดปล่อยพลังพิเศษโอ้โหเป็นปีศาจครับแต่ก็ได้ถูกกรรมการครับรวบตัวเอาไว้ครับบอกว่าไม่ควรใช้กับพวกนี้นะจินโมลี่ก็ได้ลงไปนอนหลับแบบสบายใจชิวๆแล้ว ปาร์คมูจินก็มาบอกว่าจินนายชนะแล้ว ก็จบไปกันแล้วนะครับกับตอนที่3นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดสปอยหรือว่าเกมต่างๆที่ผมเล่นหรือ cast นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า